เยอะแยะเลยเป็นแสน
สวัสดีเพื่อนเพื่อนชาว Socialcam วันนี้ยิงบุ๋ม มีช่างส่วนตัวนะครับ น้องบับเบิ้ล กำลังเสริมสวยดูสีต่างต่างกันมากสี ทางมาลาย
เหมือนขาวเลยอ่ะ
ห้องกูดี ตรงนี้กำลังรอฝนหยุดอยู่ในตัวแม่นะจ๊ะแม่เรา
จ้า
มาตังค่ะ
สามตัวร้อยสามตัวอะไรอีกข้างหลังสีชมพูชมพูเนี่ยสามตัวร้อย
ฟรีฟรีค่ะ
สนใจไหมอีสามตัวร้อยเนี่ยสีชมพูชมพูเนี่ย
ฟรีค่ะ
เกณฑ์ทหารกูกะก็ว่าจะให้มันติดสักหน่อย มันไม่ติดกูเลยให้มันสมัคร
สรุปสรุปเขาไม่เอา ตรงนี้รอฝนหยุดอยู่แล้วฝนตกแรงมากๆประดับรอบนึงแล้ว ก็เลยบ้าบ้าบอ
บอกใคร
บอก Socialcam ไม่บอกมึง Socialcam จากไหม Socialcam อ่ะ ใช่เหรอใช่ใช่มึงเหรอ
กระเทยก่อนนะ
เตอร์หญิง ทายเหรอจ้า
อ้าวตายเลย นี่แหละนางเอก เอ็ม วี ที่ว่าเล่นเป็นกระเทยไม่เคยนอกใจอ่ะนี่แหละดูไว้
คนไหนไหนคนไหน
นี่คนนี้ นางเอก เอ็ม วี กระเทยไม่เคยนอกใจอ่ะ
พอละเยอะเกินนี่เตอร์แอปนะแอปนี้แอปนี้
นี่แหละ
รักพี่บอย
ไปละแค่นี้ก็บ๊ายบาย